สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ทำนี่นะคะ ไก่แดงในตำนานค่ะ ไก่ย่างแดงในตำนานนะคะ แต่ว่าไม่ได้สับเป็นชิ้นนะ พอดีมันมีผงเหลืออยู่นะนีน่าก็เลยเอามาหมักค่ะ นีน่าก็ทำไก่นะ นีน่าก็จะผ่าอกอย่างนี้นะ เพื่อให้ ผงหมักมันเข้าไปข้างในนะคะเห็นไหม มันจะได้เข้าเนื้อเนาะ ขาน่องนีน่าก็ผ่าอย่างนี้ นะ มันจะได้ซึมๆเข้าไป แล้วนีน่าก็นวดนวด ไม่รู้นวดจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายอะค่ะ มันจะได้ซึมเข้าไปแล้วก็ นีน่าก็จะ ไม่ย่างวันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ ปกติเขาจะใส่ไม้ย่างใช่ไหม แต่นีน่าไม่มีไม้ก็เลยเล่นเป็นตัวเลย กระดูกกลางนี่นีน่าหักหมดแล้วนะคะเนี่ย ทำให้มันหักออกจากกันเห็นไหม ทุกชิ้นส่วนเลย หักออกจากกัน มันจะได้เวลาเอาไปย่างมันแบบตัวเป็นสวยๆเนาะ เดี๋ยวเอาตอนย่างมาให้ชมกันนะคะ ตอนนี้ขอนีน่านวดไปก่อน ค่ะ อันนี้นีน่าก็ได้เอาไก่เข้าไปอบแล้วนะคะ นีน่าใช้ความร้อน 180 นะคะ ใส่ไปแล้ว 1 ชั่วโมง อันนี้ก็คืออีก 30 นาทีนะคะ เราลองเปิดดูกัน ว้าว เป็นไงล่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา ตัวจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา นี่คือไก่ย่างแดงโบราณนะคะ แต่เอามาเอาเป็นตัวค่ะ อันนี้ไก่ แดงในตำนานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว น่าทานสุดๆค่ะ อันนี้ ไก่ย่างแดงในตำนานของนีน่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไฮไลท์เลยค่ะ นี่คือกระดูกหมู แดง ซอส ย่าง ในตำนานนะคะ เอามาทำเป็นหมูแดง กระดูกหมู อร่อยมาก อยากให้ทุกคนเอาไปทำกันดูนะคะ ไม่ใช่ทำแต่ไก่นะคะ หมู ก็อร่อยค่ะ กระดูกหมูนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ มันเลิศมากขอบอกค่ะ